Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะเฟิร์น
หมอก เรามีอะไรจะบอกอะ
ใจหนึ่งอะพี่คิดว่าตะวันคงไม่มา แต่พี่ก็มั่นใจว่ายังไงตะวันก็ต้องมา ไม่ได้เจอกันตั้งสิบวันนะ เป็นยังไงบ้างครับ
สบายดีครับ แล้ว พี่ปอล่ะครับ
พี่ก็ คิดถึงตะวันไงครับ ตะวันอ่านจดหมายที่พี่ให้ไปครบทั้งสิบฉบับแล้วใช่ไหม พี่จำได้ตั้งแต่เมื่อห้าปีที่แล้ว ที่เราเจอกัน
อย่าเพิ่งขยับตัวนะครับ
คุณป้าเป็นลมเหรอครับ ตะวันเป็นคนที่เสียสละเพื่อคนอื่นมาก พี่ประทับใจที่ตะวันเป็นคนดีห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง พี่ดีใจนะที่เราได้กลับมาเจอกันอีกในวันที่เราต่างก็ไม่มีใคร ตะวันทำให้พี่ลืมเรื่องเศร้าๆที่เคยเกิดขึ้นกับพี่ไปจนหมด ขอบคุณนะครับ ที่กลับมาในชีวิตพี่อีกครั้ง มีคนเคยบอกว่าสิ่งดีๆไม่เคยเกิดขึ้นตรงหน้าหรอก ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็ควรที่จะรีบคว้าเอาไว้ก่อนที่มันจะหลุดหายไป พอพี่ได้เจอตะวันพี่ก็เห็นด้วยกับคำพูดนี้นะ ตะวันรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าพรุ่งนี้ พี่จะพูดอะไรกับตะวัน
อ่านครบแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้น ตะวันก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าพี่จะพูดอะไรกับตะวัน
เรื่องอะไรเฟิร์น
คือเราคิดมาสักพักแล้วอะ ว่าเรากับหมอกคงไปด้วยกันไม่รอด
เฟิร์น หมายความว่าไงอะ
มันไม่มีอะไรเข้าใจยากเลยหมอก เราอย่าพยายามยื้อแบบนี้ต่อไปอีกเลย แล้วนี้ถ้าหมอกอยากจะให้ของขวัญวันเกิดเฟิร์นอะ เฟิร์นก็คงขอเรื่องนี้แหละ
พี่ชอบตะวันนะครับ ตะวันเป็นแฟนกับพี่นะ
เฟิร์น กำลังจะบอกเลิกหมอกใช่ไหม
ตะวันก็ ชอบพี่ปอเหมือนกันครับ ตะวันจะเป็นแฟนกับพี่ปอนะครับ
เราเลิกกันเถอะหมอก